อันนี้เป็นเด็กกตัญญูอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะน้องสุธีมนวัย4 ขวบหรือน้องเตยน้องเรียนอนุบาล2คุณผู้ชมต้องดูภาพที่คนเข้าไปดู13 ล้านวิวอ่ะเห็นบอกว่าเป็นครูใช่ไหมครูตามไปที่บ้านน้องและปรากฏว่าไปเจอน้องอยู่กับคุณย่าตาบอดคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะอุ้ยแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้ตัวกระเปียกเดียว
ไหนๆฟังเสียงตัวนิดเดียวขยันด้วย
เก่งจังเลย แล้วใครซักผ้าคุณยาย คุณยายคุณครูมาหา ยายหลานล้างจานเองทุกวันเลยเหรอ หลานล้างจานเองทุกวันเลยเหรอ โอ้คะ ยายเก่งจังเลย แล้วใครซักผ้าคุณยาย คุณยายคุณครูมาหา
ครับหลังจากนั้นเปิดภาพของคุณย่าของน้องเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณย่าน้องตาบอดนะฮะ
อืม
ข้างหนึ่งเนี่ยตาเหมือนฝ้าฟางอีกข้างหนึ่งคือมองไม่เห็นนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วดูดิฮะนี่ ตอนที่ไปเจอ
หนูขอรับ
และนี่คือสภาพบ้าน
มีคนบริจาคตอนนี้ประมาณ 20,000แล้วนะคะ
ฟังเสียงคุณครูฮะ
แล้วคุณยาย
ขอบคุณคุณครูมาก
โอ้สาธุคุณยายหนูดีใจด้วย
จ้ะ
น่าจะมีคนบริจาคให้คุณยายอีกอยู่เด้อ
คุณครูเนี่ยเข้าไปขออนุญาตคุณยายบอกว่าขอบริจาคให้คุณยายได้ไหม นี่ฮะซึ่งหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปมีคนเข้ามาดู13 ล้านวิว ให้ดูภาพตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเยี่ยมคุณยายหน่อย
ค่ะ
นี่ฮะปรากฏว่าทางด้านน้องเตยอ่ะคนก็บอกโหเด็กกตัญญูมากเลยอ่ะดูแลยายตาบอดใช่ไหม
ค่ะ
ภาพคุณยายฮะ เขาพาคุณยายเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลนี่อันนี้คือคุณยาย
ค่ะ
นี่ฮะ โดยเบื้องต้นวันนี้ เราได้ถามคุณยายของน้องเตยก็คือคุณยายเสาจินดาศรีคุณผู้ชมฮะคุณยายเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่าวันนี้ในอำเภอเนี่ยนะฮะเขาเข้าไปเยี่ยม ประเด็นก็คือยายเนี่ยเท่ากับว่าตาเนี่ยมองไม่เห็นทั้งสองข้างแล้วเหรอเมย์
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าทางด้านของ คุณยายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุลูกมะพร้าวร่วงใส่หัวตั้งแต่ปี 64 ก็เลยเกิด
โอ้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ตาขวามองแบบพลาดตาซ้ายบอดสนิทอ่ะฟังเสียงคุณยายฮะ
ปูพาลานอยู่
ฝนตกก็กลางคืนก็วิ่งกลางคืนอะไร แล้วเวลายังไงฮะ
ก็หลานเขาก็จูงมือไปเขาก็บอกย่าตรงนี้หลุมตรงนี้ที่ลึกตรงนี้ที่สูง
อืม
ก็ไปอย่างนั้นแหละ
คำทางไปอย่างนั้นนะ
จ้า
แล้วย่าไม่กลัวโดนรถเหรอฮะ
กลัวค่ะเอาไม้เดินข้างหนึ่งถ้าไม่มีไม้ไม่กล้าไปต้องไปฝั่งนี้
ครับ
ยายก็ขอบคุณมากดีใจมากค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะในอำเภอเข้าไปเยี่ยมคุณยายแล้วก็ไปเจอกับน้องด้วยใช่ไหมไหนลองดูน้องหน่อยวันนี้น่ารักมากเลยโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือตัวของน้องเองขอบคุณมากเพราะน้องเรียนอยู่อนุบาล2โรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันนะครับที่บุรีรัมย์ แล้วน้องต้องดูแลคุณยายซึ่งตาบอดทั้งสองข้าง เห็นบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะมีการปรับปรุงบ้านของน้อง
อืม
แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจะนำคุณยายเนี่ยไปตรวจร่างกายว่าลักษณะตาของคุณยายเนี่ยยังจะสามารถเขาเรียกว่าจะทำให้กลับมา
ค่ะ
มองเห็นได้หรือไม่เนี่ยนะฮะส่วนน้องเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อายก็เลยไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นี่นะน่ารักจังเลยไหนฟังเสียงน้องนิดนึงฮะ
ได้ชุดกระโปรงแต่อยากได้ชุดกระโปรง
ชุดกระโปรงยังไง
อ๋ออยากได้ชุดกระโปรง
โอ้ยชุดกระโปรง อยากกินอะไรนะอยากกินเมื่อกี้บอกว่ารอพี่เอาอะไรมาให้นะ
เราเอาขนมมาให้
อืม
ชอบแต่ปีโป้
ฉันแล้วความฝันของหนูอยากเป็นอะไรนะบอกคุณพี่อีกทีดิ โตมาหนูอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครู
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดต้องขอบคุณครูด้วยนะเพราะครูเป็นคนเปิดเรื่องนี้
อืม
ครูโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันครูพัชรินครับเอสตีครูพัชรินก็บอกว่าขออนุญาตเรื่องของการบริจาคอย่างที่บอกตาของคุณยายดวงตาเนี่ยนะฮะก็คือมะพร้าวร่วงใส่หัวตอนปี
ค่ะ
64เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเงินเข้าบัญชีล้านกว่าบาทแล้ว
อืม
คุณยายตกใจมากแกบอกหูชีวิตยายไม่เคยได้แตะเงินแสนเลย
ค่ะ
นี่เด็กดีอะเนาะอันนี้ควรช่วยแต่หลังจากนี้ต้องฝากครูหรือใครนะฮะการเบิกจ่ายเงินถูกไหมเพราะหลายครั้งที่ช่วยไปแบบนี้และสุดท้ายเขาก็กังวลเรื่องที่ว่าวันเบิกจ่ายเงินวันข้างหน้านี่น้องสามารถเรียนจบถึงปริญญาตรีได้เลย
อืม ค่ะ ใช
นี่ต้องขอบคุณครูนะฮะที่เป็นคนช่วยเรื่องนี้เลย
่
เห็นเนาะน้องมาโรงเรียนแรกๆก็จะมีคุณยาย
ครับ
แล้วทีนี้สังเกตว่าคุณยายเนี่ย มองไม่เห็นคุณครูก็เลยได้เข้าไปถามว่าคุณยายมายังไงแล้วคุณยายก็บอกคุณยายตามองไม่เห็นแล้วใช้ไม้นี่แหละคำทางแล้วให้หลานจูงมา
อืม ครับ
ครูก็เลยโอ้ยแบบเราทนดูไม่ได้เนาะ
อืม
สงสารมากเลยคุณครูก็เลยบอกยายตอนนั้นว่า ยายวันหลังน่ะยายไม่ต้องเดินมาส่งแล้วเด้อเดี๋ยวคุณครูจะไปรับที่บ้านแล้วทีนี้วันอีกวันหนึ่งก็ได้มาบ้านก็เลยได้มาถ่ายก่อนที่จะถ่ายคลิปนั้นก็คือครูมาเยี่ยมบ้านในตอนเช้ามารับน้องไปด้วยก็เลยถ่ายแล้วทีนี้ก็เลยไปโพสต์ขอรับบริจาคในตอนเย็นแล้วพอมีคนบริจาคครูก็เลยดีใจพอมาถึงก็เห็นน้องล้างจานตามคลิปเลยค่ะ
ครับ อืม อืมจังหวะที่ครูมาเยี่ยมครั้งแรกเนี่ยครูรู้สึกไงที่เห็นบ้าน
แล้วก็มาเห็น โอ้คุณครูสงสารจับใจเลยค่ะคือ เข้ามาเห็นในสภาพบ้านเราก็ถามน้องเลยว่า น้องอยู่ยังไงตอนที่ฝนตกเพราะเราเห็นแล้วว่าคือบ้านมันไม่มิดชิดถ้าฝนตกมามันคือต้อง คือมันอยู่ไม่ได้แน่นอนถ้าเป็นเราแล้วทีนี้เห็นที่อยู่มองไปดูที่นอนอะไรคือสงสารเขามากก็บอกคุณยายว่า
คุณผู้ชมดูภาพอินเสิร์ตเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าภาพบรรยากาศในบ้านของคุณยายนะฮะกับทางด้านเด็กน้อยหน่อยเอาจริงเนี่ยถ้าไม่ได้ครูเนี่ยนะ คุณผู้ชมเห็นบ้านเด็กไหมเมื่อกี้ลองเปิดภาพฝาบ้านนี่ฮะ
ค่ะ
ฝนตกยายกับหลานก็ต้องอยู่กันเปียกๆเนี่ยฮะแล้วครูเป็นคนพลิกชีวิตเด็กเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นอ่ะผู้ใจบุญที่ช่วยเหลือน้องน้องจะมีอนาคตที่ดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ